เฮ้ย เออ อ้าวโหโอ้ว้าวนี่นะครับผมก็ตื่นเช้ามาอยู่ที่บ้านเอ่อสุดแสนจะอาภัพของผมจนมากๆผมต้องรีบหางานเพื่อจะมาบำรุงบ้านของผมให้น่าอยู่มากขึ้นเฮ้ยนี่อะไรอันนี้เป็นป้ายหาพนักงานนี่หว่าเฮ้ย ใช่ห้างหลังนั้นไหมวะ <laughs> เฮ้ยน่าจะใช่นะลองไปสมัครงานดูดีกว่าโอ้นี่มันร้านโคตรว้าวเลยทำไมมันหลังใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ยห้างอีเกียในอีเกียอีกครั้งมหัศจรรย์ Amazing สงสัยเจ้าของร้านเนี่ยคงจะขโมยของในห้างหลังใหญ่ๆนี้เพื่อมาเปิดร้านเล็กๆข้างในนี้ถือว่าเขาฉลาดมากๆได้เป็นผู้ประกอบการที่มีหัวคิดเอ้ย คุณเป็นใครครับผม
เออ เจ้าของร้านครับ
เฮ้ยอันนี้คุณกำลังหาคนอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
ใช่ครับ
มีตำแหน่งไหนที่แบบพอจะให้ผมทำไหมครับ
ทำความสะอาดครับ
โอ้แล้วเงินเดือนสตาร์ทเริ่มต้นเท่าไหร่ครับพอดีว่าแบบช่วงนี้ผมร้อนเงินนะครับ
ยี่สิบบาทเองครับ
โอ้ยี่สิบบาทแล้วครับอ๋องั้นผมกลับไปนอนบ้านผมต่อแล้วครับไปแล้ว
สุดหล่อแห่งบ่อน้ำมัน XD
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่บ้านของคุณฝนตกแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกแบบไม่คิดว่าจะตกหนักได้ขนาดนี้นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยก็มาอยู่ในห้างอีเกียอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเอ่อเรียกได้ว่า อี พี นี้เนี่ยเป็น อี พี ที่คิดว่าแบบเราอยู่ในห้างแล้วก็อยู่ในห้างจิ๋วอีกรอบนึงห้างย่อส่วนอะไรประมาณนี้ป่ะมาเริ่มรีวิวข้างนอกกันต่อเลยครับก็คือข้างนอกนี่ก็มีรั้วนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้พร้อมกับไฟที่บริเวณต้นไม้เพื่อเพิ่มความสว่างนะครับตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเอาไว้รับลูกค้าตรงนี้ซึ่งเหยียบย่ำอาหารได้เหยียบเหยียบงี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับตรงนี้ก็มี
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นพนักงานที่รับมาก่อนพี่แล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ทำไปเรื่อยๆพี่จะมีสีตาเขาไหมเนี่ย สังเกตดีๆนะเขามีสีตา <laughs> ถ้ามีสีตาเลยครับก็คือเขาทำงานหนักไงจนแบบตาแยกมาเลยเพราะว่าลูกค้าเยอะไงแบบบริการลูกค้าไม่ทันตาก็เลยวิวัฒนาการออกมาสี่ตาอะไรประมาณนี้ทำงานหนึ่งเดือนมีสี่ตา
เออ
<laughs> ถ้าหกเดือนไม่แบบรอบหัวเลยหรอวะ
ใช่
นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อที่เอ่อรับลูกค้าอะไรประมาณนี้ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากอ่ะพอเข้ามาตรงส่วนของทางเข้าร้านเนี่ยพื้นก็เป็นสีเหลืองก็คือธีมอีเกียเลยก็คือเหลืองน้ำเงินตรงนี้คือเอ่อเจ้าของร้านเดี๋ยวเจ้าของร้านคุณมานี่ก่อนฮะเอ่ออีเกียเขาขายตุ๊กตาด้วยเหรอฮะ
ครับ ขายครับขาย
โอ้อีเกียของคุณนี่แปลกนะฮะ <laughs> อ๋อตกแต่งบ้านใช่ไหมอีเกียคือแบบของตกแต่งบ้านไงแล้วก็ต้นไม้ด้วยโอ้ขายถือว่าครบครันอันนี้คืออะไรครับผมอันนี้น่าจะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังป่ะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อันนี้แบบหลอดไฟคุณเสียปะเนี่ยเปิดได้ปะเนี่ยเปิดได้เปล่า
เปิดเปิดได้ครับเปิดได้
อ๋อไม่ใช่ว่าเอาของเสียมาขายนะอันนี้ไม่เอานะครับคุณ โอ้เปิดได้ทุกอันเนาะอันนี้เสียปะ <laughs> อันนี้เสียเปล่าวะ โอ้ไม่เสียสว่างสว่างโอเคนะครับตรงนี้โอเคเอ่อส่วนข้างบนนี้ก็เป็นไฟที่ปิดได้ปะ
เปิดได้เปิดได้เปิดได้
อ๋อไม่ได้นะครับไฟตรงนี้แล้วก็จะมีรูบิกอะไรประมาณนี้เออก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆร้านขายของชำนะ
ไม่ได้
<laughs> ตรงข้างล่างพอขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นเอ่อที่สำหรับเราแล้วเอ้ยทำไมไม่มีไฟสักดวงเลยอะไปขโมยไฟจากด้านล่างมาตกแต่งเลยครับคุณตะวัน ส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็ขอรีวิวแบบว่าคร่าวๆเลยแล้วกันก็คือเป็นที่พักของพนักงานทั้งหมดนะครับไม่ได้หมายถึงพนักงานอีเกียนะหมายถึงคนที่ทำงานในห้างแห่งนี้เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจบริเวณตรงนี้ตอนกลางคืนไงเออพี่คิดว่าเนี่ยพนักงานไม่น่าจะบุกขึ้นมาตรงถึงตรงนี้หรอกเนาะตะวันเนาะเออแต่เราไม่มีที่ปิดร้านเลย
ได้ครับ ใช่พี่ใช่
<laughs> โอเคนะครับก็สำหรับ อี พี นี้เนี่ยพวกผมเนี่ยก็ยังมาเริ่มเอาชีวิตรอดนะครับจากคืนที่ ยี่สิบ ไปถึงคืนที่ สามสิบ ก็คล้ายๆว่าต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับก็คือจากวันที่ สิบ มาเป็นที่ ยี่สิบ ใช่ไหม อี พี นี้เนี่ยก็จะเพิ่มความ hardcore แล้วก็ความยากขึ้นมาอีกอ่าจาก ยี่สิบ ไป สามสิบ ก็น่าจะยากขึ้นมาพอสมควรนะเอาละสำหรับคลิปนี้นะครับพวกผมเนี่ยก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับว่าจะเอาชีวิตรอดได้กี่น้ำกันเชียว อี พี นี้เนี่ยเราขอไม่ตายเลยไหมตะวัน <laughs> เราคิดว่าเราจะไม่ตายนะคิดว่านะนั่นก็คือผมเนี่ยจะปรับเป็นหนึ่งนาทีนะครับเหมือนเดิมก็คือตอนกลางวันกับตอนกลางคืนโอ้โอ้เผลอปรับ
เออ
<laughs> โอ้เผลอปรับ
เย็นแหละ
โอเคเอ้ยคืนแดงเลยเหรอโอ้โอ้ชิต <laughs> นี่ครับคืนแรกเลยเป็นคืนแดงแล้วตะวันคิดว่าไงวะ
ชิว
ชิลใช่ไหมไปดูพนักงานข้างนอกดีกว่าโอ้โหเห็นเราแล้วว้าวว้าว
ๆมันมาแล้ว
ดูดิพนักงานจะฉลาดวิ่งขึ้นมาเปล่าถ้าฉลาดนี่เกินตัวนะบอกไว้เลยโอเคหน้าร้านถือว่าปกติ
อย่าดูถูกอย่าดูถูกกันดิอย่าดูถูก
<laughs> ไม่ดูถูกครับเงียบๆไว้อันนี้คือแบบ mechanic อีกแล้วใช่ไหมโอ้
ใช่ใช่
เอาไว้หนีแบบขั้นเทพไงล่ะหนีตรงนี้อุ้ยสว่างแล้วสว่างแล้วโอเคมางั้นไปเริ่มภารกิจเปลี่ยนบ้านเก่าเป็นบ้านใหม่กันเลยตะวันไปแบบว่าเปลี่ยนบ้านพี่จากโทรมๆเก่าๆเป็นบ้านใหม่หน่อยโดยที่เอาของจากที่นี่ไปนะ
ครับ มันมา
<laughs> ไอ้ตะวัน
เนื้อเรียกอา
กำลัง setting อะไรบางอย่างไม่นะ
แม่จ๋า
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอุ้ยโอ้โดดโคตรสูงอ๋อไตได้เลยเออเอาไตเอาไตลงไป
เมคานิก มันฉลาดจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไตมันไตแต่ไตไม่ถึงโง่โง่จริงเอ้ยลงไปคำโง่ไอ้คำว่าโง่นี่ถือว่าเป็นคำหยาบป่าวะ <laughs> ไม่น่าจะหยาบนะไม่หยาบนะอันนี้ไงลงไปแน่นิ่งไปเลยอย่างงี้อุ้ย
ไม่รู้ เออ ต้องเอาต้องเอาต้องเอาต้นไม้ออกไว้พี่มันถึงจะปีนไม่ได้
โอ้แต่ว่าเราต้องย้ายต้นไม้ละโอเค
ไอ้ตรงหน้าร้านอ่ะ
รู้ รู้สึกว่าเขาจะไม่มีของที่ต้องการภายในร้านเขารีบวิ่งออกไปแล้วตะวันขโมยจากอีเกียแล้วเอามาขายไงพนักงานเขารับไม่ได้ <laughs> เฮ้ยไอ้พวกนี้ไม่ช่วยปกป้องร้านเลยยืนนิ่งทำไมวะไม่สมกับเงินเดือนโอ้สว่างแล้วแม่งั้น
พี่
อี พี นี้นะเราเนี่ยก็ต้องไปซ่อมแซมบ้านพร้อมกับเอาชีวิตรอดไปด้วยโอเคปะตะวันเออก่อนอื่นเนี่ยเราต้องย้ายต้นไม้ไปเลยดีกว่าโอเคจากบ้านเก่าๆโทรมๆหลังนี้จะเป็นแบบไหนกันเชียวนะเรา
โอเคพี่
อี พี เนี้ยเดี๋ยวมาวางไว้อย่างนี้ก่อนโอเคโอ้โหดูจากสภาพบ้านเละเทะจริงๆ <laughs> แม่อีกยี่สิบวิก็จะค่ำแล้วต้องรีบวิ่งอีกแล้ว <laughs> วิ่งก่อนตะวันไม่น่าไหวนะตอนกลางคืนเนี่ยไม่กลัวครับไม่กลัวเลยโอเควิ่งกลับมาไม่ห้างเรานี่ดูเด่นตาเหลือเกินโอเคนะครับตอนกลางคืนอู้ว้าวว้าว
ไม่
มาแล้วได้ยินเสียงแล้วโอ้ตัวนั้นพนักงานตัวเตี้ยงงคิดว่าเก่งตัวแค่นี้คิดว่าเก่งเหรอโอ้ปีนรั้วห้างเรามาเลยไอ้เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้สองสามตัวนั้นไม่ช่วยไล่พนักงานเลยทำหน้าตาสยีกีเลยไปหนีไป
น่าจะน่าจะโดนไล่ออกแล้วแหละ
เออน่าจะโดนไล่ออกนะไม่ทำประโยชน์จริงๆโอเคมาดูข้างล่างดีกว่า ว้าวว้าวพนักงานไม่มีสักตัวเลยตะวันบริเวณหน้าร้าน นี่โอ้โหตกใจโอ้โหดุ้งดุ้งเลยโอเคนิ่งไปแล้ว เอ้าไม่นิ่งวะ ไม่อยู่แล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยโอเคพี่ขึ้นทันว่ะ โอเคสว่างแล้วโอเคไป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 ไฟงั้นพี่เอาไฟไปแล้วกันเอ้ยแล้วก็มีน้องน้องๆหลายคนนะถามว่าทำไมหน้าพี่ตะวันเป็น Pop It อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็มีอีกหลายคนเหมือนกันถามว่าพี่ไม่เล่นแบบผีเหรอคะเออจ้างให้ก็ไม่เล่นบอกไว้แค่นั้น <laughs> ให้ตายยังไงก็ไม่เล่นแบบผีเว้ย
พี่ พี่แท้เรียกชื่อชื่อเรียกชื่อแมวผมผิดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ Pop It เหรอ เอา Popcat
ป๊อปแคท
<laughs> เอาแมว Popcat นี่หว่านึกว่าแมว Pop It
แต่บางคนอาจไม่รู้ไงพี่ insert ไหม
insert ปุ๊บเข้าไปนี่ไง Pop It เขาเป็นแบบนี้นะโอเคไหมโอ้โหแบบคิดสภาพนะให้พี่ไปเล่นเกมผีอ่ะขนาดแบบผีไซเรนอ่ะยังร้องเกือบตายอ่ะช็อกเกือบตายอ่ะใครจะไปเล่นวะถามจริงอู้อู้ลืมดูเวลาอู้
โอ้อู้ ไปแล้วจ้า
อู้ เฮ้ย
ไปแล้วจ้า
ขวา ขวามือเก้านาฬิกา <laughs> เก้านาฬิกามาหนึ่งตัว
หลอน
อู้เสียง
Excuse me excuse me
excuse me ไม่ต้องการให้ช่วยครับ excuse me ไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ต้องการให้ช่วยครับโอ้โหเจ็บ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 ไม่มีอาหาร โอเคจะสว่างแล้วโอ้โห ว้าวว้าวโอเคสว่างแล้วเกือบตายคือแบบตอนนี้นะครับผมเนี่ยเออเขาเรียกว่า map ที่ผมชอบเล่นนะก็คือไม่ใช่ map แนวฟาร์มนะเอาตรงๆเลยก็คือคล้ายๆว่า map roleplay พวก Brookhaven อย่างเงี้ยผมก็ชอบแล้วก็พวก Obby ที่ไม่ใช่ Tower of Hell นะถ้าเกิดว่ามันเป็น Tower of Hell เนี่ยมันมันยากเกินไปผมมันไม่มีความรู้สึกว่าผมจะเล่นมันชนะอย่างเงี้ยมา
หมดร้อนมาก
มาดูบ้านใหม่ของเราอู้กำลังเป็นรูปเป็นร่างเลย โอ้โห
ๆกำลังเป็นรูปเป็นร่างที่เราจะสไตล์แล้ว
<laughs> ไอคนมี game pass ก็ลืมดูตลอด <laughs> ลืมดูเวลาตลอดเลยนี่ไงไอ้สามสี่ตัวนี่ไม่ทำประโยชน์อะไรเลยไม่เฝ้าร้านเลยมานี่มานี่เลย
ไม่บร้าน
<laughs> มานี่เลยนี่ปิดร้านปิดร้านเป็น barrier ของเรา นี่ barrier
มีประโยชน์มีประโยชน์ก็คือ
อุ้ยตกใจ <laughs> โอ้ตกใจ โอ้
<laughs>
โอ้ตกใจโอ้แบบนี้ตะวันเล่นแบบนี้ไม่เอาตกใจ
เย่แล้วเย่แล้วเย่แล้ว
อ่าแย่ละโอ้วิ่งกลับละ ว้าวโอ้ลืมพาดูเลยว่าตอนกลางคืนร้านอีเกียของเราเนี่ยมันสวยขนาดไหน ปิดร้านไปเลยพนักงานโง่ นี่ไงผลักไปเลยไม่กลัวอีกต่อไปละแหมสมแล้วที่เอ่อจ้างมาในราคายี่สิบบาทถือว่าคุ้มค่าจริงๆพี่ว่าพนักงานน่าจะกลัวหน้าพวกนี้มากกว่านะตะวันขนาดพี่ยังกลัวเลย <laughs> พี่ยังตกใจอ่ะ
ผมว่าอย่างนั้นแหละผมว่างั้นผมคิดว่า
<laughs> ถือว่า อี พี นี้เนี่ยเราถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะตะวันแบบทุก อี พี น้องๆก็จะลุ้นใช่ไหมแบบเออพวกพี่ตายแน่พวกพี่เล่นกากพวกพี่นุ๊บอย่างเงี้ยแต่ อี พี นี้เนี่ยเราเดี๋ยวจ้างบริการของเรามาตั้งสี่คนบอกเลยว่าตานี้ไม่มีทางตายเด็ดขาด อู้หูอู้หูโอ้
เสียบ้านไปด้วยเสียบ้านไปด้วย
โอ้ <laughs> ไม่น่าห้าวเป้งเลย โอเคนะครับหลังจากที่ผมเอ่อกับตะวันเนี่ยได้ทำการวิ่งหาบ้านนะเพราะว่าผมเนี่ยลืม save จุดบ้านอย่างนี้นะครับน้องๆก็อย่าไปลืมเหมือนพวกพี่นะครับ <laughs> ก็เลยแบบว่าหานานพอสมควรนะครับก็มาเริ่มต่อกันเลยเราเนี่ยก็ต้องแบบเอาชีวิตรอดแบบไม่ตายซึ่งเราก็ตายไปแล้วหนึ่งครั้งก็ผิดคำสัญญาอีกแล้วผม <laughs> ใช่ไหมไอ้ป๊อปแคท
ไม่ ไม่นับ
ไอ้ป๊อปแคทแกทำให้ฉันดูแย่ไปดูบ้านไปดูบ้านดีกว่าบาบาไปดูบ้านเอ่อหลังของนี้ของเรานะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างโอ้โหถือว่าสวยจากตอนแรกมากๆเลยนะ <laughs> แบบว่ามันแบบเหมือนอัปเกรดจากเวลหนึ่งเป็นเวลหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยแม่วิ่งกลับห้างดีกว่าตอนมันจะค่ำแล้วเพราะตรงนั้นเราไม่มีบริการดตอนไม่มาเออ
ไม่ ไม่มา
<laughs> ไม่ได้ระวังตายนะตรงนั้น ไม่มีบริการคอยคุ้มกันคุณคิดยังไงอยู่ครับคุณตะวัน โอ้ตะวันอย่ามา <laughs> โอ้ตะวันอย่ามาเถอะโอ้ไม่ไม่โอ้เอ้ยเจ้าของร้านไม่กลับไม่กลับมาเลยจ้างผมเป็นคนทำความสะอาดไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่รปภนะเจ้าของร้านต้องวิ่งกลับมาแล้ว
ไม่ทันแล้วโอ้โหโคตรจะเยอะ
เออ เออ เบ้งก็ให้แม่พนักงานชั่วไอ้พวกบริการก็ชั่วไม่ต่างกัน <laughs> โอ้ชิตโอ้
อย่าไปเลย
เอออย่าไปเถอะ <laughs> โอ้อย่าไปเลย ไม่หลาบจำ <laughs> นี่มันที่ฟาร์มพนักงาน เอ ซี พี ไม่หลาบจำออกกำลังกายเหรอ <laughs> ซิทอัพเหรอ ดึงข้อดึงข้อแขน เฮ้ยเดี๋ยวตะวันพี่ไม่มีอันนี้ว่ะพี่มีอาหารผู้จัดการผมขอเบิกเบิกเงินเดือนล่วงหน้าครับผมไม่มีอาหาร <laughs> โอเคคืนสุดท้ายแล้วนะครับผมคืนแดงรีบขึ้นดีกว่าเพราะคิดว่ามันน่าจะตึงมากๆ
ไม่รู้ อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบน
โอ้ผู้จัดการผมขอเบิกเงินเดือนล่วงหน้าไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้ครับ
ผมไม่ไหวแล้ว
ยี่สิบ
อาหารไม่มี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้จัดการคุณทำอะไรฮะ
ไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยคืนแดงมันเถื่อนขนาดนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย เป็นไปไม่ได้
โอเคนิ่งไว้นิ่งไว้
เป็นไปไม่ได้
โอ้เมื่อกี้เห็นเหมือนพี่ไหมไต่แบบพึบขึ้นมา
มันปีได้ยังไงมันโอ้ย
อุ้ยนิ่งไว้นิ่งไว้เชื่อพี่แกล้งตายนิ่งนิ่งมันยังไม่ทำอะไรเรา โอ้โหมันทำไอ้คนสอนก่อนเลย <laughs> ผู้จัดการไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ผู้จัดการโอ้ โอ้โหเต็มบ้านนิ่งดูผู้จัดการเอาชีวิตรอดดีกว่า <laughs> พี่โดนตีมาสองทีแตกสองทีเท่านั้นตายขอร้องโอเคจะสว่างแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ว้าวว้าวว้าวเรียบร้อย อ่ะฮะอุ้ยอุ้ยคืนหมอกกูโชคดีจังวะ
วะ
<laughs> นึกว่าจะสว่างแล้วมันจะทำอะไรไม่ได้ไว้ก็เลยออกไปกวนตีนมันโดนคืนหมอก นี่แหละฮะคนโชคดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> นึกว่าจะสว่างแล้วจะรอดก็เลยไปแบบวิ่งไปกวนตีนพนักงานไงสรุปแล้วเนี่ยก็คือคืนหมอกครับผมตาย <laughs> อนาถจริงๆน่าเขินน่าอายครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับผู้จัดการตะวันก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะซึ่งเอ่อคุณมาหลบใต้นี้ทำไมฮะคุณกลัวขนาดนั้นโอ้โอ้คืนหมอกตะวันลืมไปโอ้คืนหมอก
เออ
<laughs> โอ้คืนหมอกโอ้สำหรับวันนี้นะครับผมกับตะวันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วบายนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะไปจริงๆแล้วบายบายจุ๊บๆว้าวว้าว
โอ้โห
ว้าวว้าว
เกือบตาย